Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Roblox นะคะ อันนี้พี่แตงกวาพากย์แบบสดๆเลยค่ะก็อาจจะมี
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงานครูกลับก่อนนะคะ
ผิดบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยก่อนล่วงหน้าเลยนะคะแบบรีบๆเลยล่ะ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ซึ่ง map ซิก พี เอ็ม หรือครูสมรศรีของเราเนี่ยเขาปิดปรับปรุงใช่ไหมแล้วพี่ก็เลยขี้เกียจรอแล้วอะเลยเอาที่อัดเอาไว้เนี่ยมาทำเลยแล้วกันนะคะ จะให้เห็นบรรยากาศนะว่าตอนที่พี่เล่นคนเดียวอะจะว่าคนเดียวก็ไม่เชิง คือเข้าไปกับคนในแมปค่ะ สองคนนี้แหละ ตอนแรกเขาก็อยู่กับเรานะ แต่ว่าเดี๋ยวพอสักประมาณนึงอ่ะ เขาก็จะเพ่นกันหมดแล้วนะคะ สำหรับทริคการเล่นของพี่เนี่ย พี่จะเปิดประตูห้องที่มียันสีแดงเอาไว้ให้ครบทุกห้องเลยค่ะ ทุกชั้นเลยนะ เพื่อสะดวกค่ะ เพราะว่าพี่เป็นสาย slow life ที่หนีครูสมรศรีไม่ค่อยทันนะ ถ้าไม่ได้เปิดประตูทิ้งเอาไว้ นี่ก็ต้องเปิดหมดเลยโดยเฉพาะห้องเนี้ย ต้องเปิดเอาไว้นะคะ ห้องนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นห้องที่อยู่ใกล้กับห้องเก็บของที่เราต้องนำผมและตะปูของครูเนี่ยมาเผานั่นเอง อ่ะ บางห้องมันก็จะเปิดไม่ได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ห้องที่มียันนะ โอเค น่าจะครบแล้วค่ะสำหรับชั้นล่าง ต่อไปเราก็จะไปเปิดที่ชั้นสอง แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยชั้นสามนะคะ อ่ะ ห้องนี้ต้องเปิดเอาไว้ ห้องนี้คือสำคัญจริง ต้องเปิดทั้งสองประตูเลยค่ะ ห้องเก็บของมันจะยังไม่เปิดเนาะ จนกว่าเราจะขึ้นไปข้างบน แล้วก็ทำ quest ให้เรียบร้อยก่อน ก็จะเห็นว่าคนใน map เนี่ย ตอนแรกเขายังอยู่กับพี่ อ่า เขาก็ยังโอเคชิลๆอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเคยเล่นมาก่อนหรือเปล่านะ อาจจะไม่เคยเล่นก็ได้นะคะ ไอเราเนี่ยเล่นมาหนสองหนแล้ว ก็พอจะคุ้นเคยกับครูสมรศรีอยู่บ้างค่ะ พอจะกระทบไหล่กันอยู่ได้บ้าง นี่นะ ใครไม่ค่อยไวนะคะ ใช้วิธีแบบที่พี่ใช้ก็ได้ ก็คือเปิดประตูห้องเรียนที่มียันสีแดงแปะเอาไว้ทุกห้องให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ไปจัดการที่ชั้นสาม ซึ่งเป็นชั้นที่เราต้องขึ้นไปหยิบแท็บเล็ต อ่ะเนี่ยจะเห็นว่าสองคนนี้เขาก็ยังปกติดีนะ ก็คือผียังไม่ออกมาไง เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันแหละ ซึ่งวันนั้นนะคะที่พี่เข้ามาเนี่ยมันก็หลายวันแล้วนะ ร่วมสัปดาห์แล้ว ดึกแล้วล่ะ สักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ โห คือท้าทายระบบมาก เล่นครูสมรศรีตอนดึกๆ อ่ะ ประตูห้องพวกนี้เปิดไม่ได้นะคะ ก็จะมีห้องนั้นห้องเดียวเนาะ ในแถบนี้ มันล็อกเอาไว้อะนะ เราก็เปิดเฉพาะที่มันเปิดได้ ส่วนเรื่องผมและตะปู ตอนแรกพี่ก็แอบเข้าใจว่ามันสุ่มนะคะ แต่ดูจากที่สังเกตการเล่นในแต่ละรอบเนี่ย เหมือนมันจะอยู่ที่ห้องที่เป็นจุดเกิดก็คือมห้าทับหนึ่งแน่นอนล่ะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วก็ชั้นล่างค่ะ ชั้นสามคือไม่มีนะ อันนี้เป็นห้องเรียนของเราไหม ห้องที่มีแท็บเล็ต โอเคใช่ เราก็หยิบแท็บเล็ตไปเลยงับผม เสร็จแล้วเพลงฟอเฟื่องฟ้าที่เป็นเพลงโปรดของครูสมรศรีก็จะดังขึ้น อีฉันก็ต้องไปปิดค่ะ เมื่อปิดเรียบร้อยใช่ไหม อภินิหารกำเนิดทันที ครูสมรศรีก็มาเซฮาย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน แหมครูยังไม่กลับเลยค่ะ แล้วหนูจะกลับทำไมล่ะคะ ท้าทายระบบจัดๆ นี่ครูก็จะมาเบรกแดนหน้าห้องนะคะ ด้วยความไม่พอใจที่หล่อนนะไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง งั้นเดี๋ยวหล่อนจะได้กลับบ้านเก่า อ่ะสองคนนี้ยังอยู่ค่ะ และแล้วคู่มือการเอาชีวิตรอด จากครูสมรศรีก็ปลิวมา แน่นอนนะคะว่า อย่างที่เรารู้กันห้องที่มียันสีแดงจะปลอดภัยเป็น safe zone แล้วก็ให้นำผมและตะปูของครูสมรศรีไปเผาค่ะ เนื่องจากครูเนี่ยโดนทำของอะนะ มันก็เลยเกี่ยวกับของพวกนี้ มาจ้ะสาวๆ เขาก็ยังอยู่กับพี่นะตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคอยดู เขาจะทิ้งพี่อย่างไม่แยแส แล้วก็เหลือพี่หน่อเดียว ซึ่งพี่เคยแบบว่าลองเล่นคนเดียวมาแล้วนะคะ อ่า เคยมาครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้อัดเอาไว้อะนะ ถามว่าเล่นได้ไหม สภาพเป็นอย่างไร ได้ค่ะ สภาพก็ค่อนข้างดูไม่จืด ใช้เวลานิดนึง แต่พอแบบคุ้นเคยกับครูสมรศรีแล้วเนี่ย ก็พอจับจุดได้ค่ะว่าครูเนี่ยจะมีจังหวะที่ไม่ได้ลอยไปลอยมาหน้าห้องเรียนเสมอไปนะคะ ครูจะไปตรงบริเวณที่พักบันไดด้วย ซึ่งจังหวะนั้นน่ะเราจะสามารถวิ่งได้นะคะ ต้องอาศัยความเร็ว ทางที่ดีลงไปชั้นล่างให้เร็วที่สุดค่ะ เห็นไหมเมื่อกี้ครูแวบๆมาแล้วว่า ครูคะให้หนูลงไปจะได้ไหมคะ มันหมดเวลาสอนของครูแล้วนะคะ ครูไม่ต้องรักพวกหนูมาก เห็นไหมคือครูแบบรักเรามากเลย ครูไม่ยอมไปไหนค่ะ วนเวียนอยู่หน้าห้องเลยค่ะ รอคอยให้เราออกไป ซึ่งแน่นอนนะ อันนี้ก็ยังเป็นช่วงที่พี่เนี่ย ยังไม่ถึงขั้นเซียนมากนะคะ ก็จะมีบ้างที่โดนครูจับได้แบบเนี้ย โอ้โห จัมป์สแกร์จัดๆไปเลย ไม่เป็นไร เราก็มาที่ห้องซึ่งเป็นจุดเกิดค่ะ นี่มันก็จะมีผมและตะปูชุดแรก ไหนเครื่องใครเป็นแบบนี้บ้าง มันจะออกอาการเหมือนมันสั่นนะคะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของครูสมรศรี ก็ไม่แน่ใจว่าเขาปรับปรุงอัปเดตเนี่ย เขาจะแก้ส่วนนี้ด้วยหรือเปล่านะ มันค่อนข้างเป็นอุปสรรคเวลาที่ไลฟ์สดค่ะ คือเสียงมันเข้าอ่ะ เหมือนเสียงตัดผมเนาะ ใช่ไหม น้องๆเขาว่าอย่างนั้นนะ อ่ะ ห้องนี้มันไม่มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าเปิดเอาไว้ก็ดีนะ เพราะว่าเราสามารถเข้าไปหลบครูได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามลงไปอะนะ ระหว่างนี้พี่ก็ยังเดินชิวๆได้อยู่นะ เพราะว่าสองคนนั้นน่ะเขายังอยู่ ก็คือมันก็จะกระจายไปนะคะ ถ้ามีหลายคน เหมือนมีตัวล่อเนาะ อันนี้เป็นข้อดีของการเล่นกับเพื่อนนะคะ แต่บางครั้งครูก็ตามเราคนเดียวเหมือนกันนะ เอาแน่ไม่ได้ค่ะ ถ้าครูรักเราเป็นพิเศษ อยู่ไหม ถ้าครูไม่อยู่เนี่ย ให้เราวิ่งไปเลยนะคะ ทางที่ดีคือวิ่งไปเลยนะ แต่นี้พี่แบบยังเดินชิวๆ slow life อยู่เลยนะ เนี่ย ถ้าลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเป็น safe ในระดับหนึ่งนะคะ คือพยายามอยู่ข้างล่างเอาไว้อะนะ เพราะผมและตะปูที่เกิดอ่ะ มันจะเกิดห้องทางโซน อ่า ริมปลีกด้านนี้นะ ด้านเนี้ยที่ตรงกับห้องเก็บของเนี่ยนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นนะคะ โอเค อันนี้เผาไปแล้ว แล้วครูก็กรีดกราดวิดไว้ไปแล้วนะ จังหวะที่ครูกรีดเนี่ยก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถใช้ความรวดเร็ววิ่งไปได้นะคะ ค่อนข้างจะเซฟ เพราะว่าพี่ลองวิ่งตอนที่ครูกรีดดูแล้วเนี่ย จะถึงแม้วิ่งบ้างเดินบ้างอะไรอย่างเงี้ย จะมีความรู้สึกว่าปลอดภัย เพราะว่าครูแกไม่ว่างนะคะ แกมัวแต่กรีดอยู่นั่นเอง ห้องนี้ใช่ไหม อ่า เจอแล้วค่ะ นี่นี่ ผมและตะปูกองที่สอง ก็คือห้องนี้ค่ะ อ่า ทริคในการที่เราจะไปเผานะคะ คือจริงๆอะ เราต้องเช็คให้แน่ใจก่อนนะ หรือไม่ก็เข้ามาอีกห้องนึงก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความแน่ใจนะ เดินดุ่มๆมาแบบนี้ค่อนข้างอันตรายในกรณีเล่นคนเดียวนะคะ โอเค ได้ชุดที่สองแล้วงับผม เดี๋ยวเราไปหาผมชุดที่สามกันนะ มันก็จะอยู่ที่ ห้องเรียน อ่ะ ห้องโซนชั้นล่างแหละ แต่ทีเนี้ยพี่ก็ไม่รู้ไง ตอนนั้นด้วยความไม่รู้อ่ะ พี่ขึ้นมาข้างบนอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันเนี้ย เออ แล้วก็มาเจอครูติดบั๊กนิดหน่อยที่ประตูห้องนะคะ คือครูอ่ะเข้าไม่ได้ แต่ว่าครูแบบฉลับฉลับเข้ามาได้ด้วยค่ะ เออ บางครั้งเนี่ยครูก็ทีโพสนะ คือผมชุดที่สองแล้วเนี่ย จะทำให้ครูสมรศรีของเราค่อนข้างคลั่งนะคะ อ๋อ คลั่งแบบดุอ่ะ อืม เหมือนแกจะรู้ไงว่า เดี๋ยวพอเราหาครบใช่ไหม แกจะสู่ขิตอะค่ะ แกก็เลยค่อนข้างคลั่งแล้วก็ดุ แล้วที่มาตามพี่แบบเนี้ยคือสองคนนั้นออกไปแล้ว โอ้โห เจ็บจี๊ด เลยมาตามพี่คนเดียว โหย เอา เอาเทียนขว้างหน้าเลยได้ไหม คือครูไม่ไปอ่ะ ครูแบบรักเดียวใจเดียวอยู่ตรงนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เราเคลียร์ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีจังหวะนะ อย่างที่พี่บอกนะ ครูเขาจะไปที่ตรงบริเวณที่พักบันไดอยู่บ้าง ให้เราแบบคอยสังเกตนะคะ คอยสังเกตจังหวะดีๆนะ ถ้าแบบเซอร์ราวของครูเงียบแล้วอะ เสียงดนตรีไทยอะ แสดงว่าครูอะเขาอาจจะไปตรงที่พักบันไดให้เราวิ่งแบบอย่างเร็วจี๋เลยเท่าที่ทำได้นะ ซึ่งตอนนี้ครูก็ยังไม่ไปไหนค่ะ โห เป็นหลักฐานให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ว่าพี่ถูกทิ้งแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้นะ เออ ถ้า ถ้าไม่ได้กรณีไม่ได้เนี่ย ให้หักหลบเข้าห้องใดห้องหนึ่งไปเลยนะคะ แต่อันนี้มันฟุกไง เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอ้โห ท้าทายระบบหนักมากค่ะ แล้วก็ไปหยิบผมและตะปูกองสุดท้ายเลยนะผมมันอยู่ห้องเนี้ย แถวๆเนี้ย อันนี้คือมาหลบก่อนก็ได้นะ ถ้าไม่แน่ใจนะ ห้องนี้ค่ะ ห้องสุดท้ายเนี่ย ชั้นล่าง มันจะอยู่กลางๆห้องไหม อ่า นี่ไง นี่ไง โอเค ซึ่งพี่บอกก่อนนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเขาอัปเดตปรับปรุงแล้วเนี่ย มันจะเกิดที่ห้องนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ แล้วก็อันนี้เอาให้แน่ก่อนนะคะว่าครูอ่ะ แกอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็มาหลบตามห้องก่อนนะคะ ถ้าไม่แน่ใจ เดินดุ่มๆมาแบบนี้คืออันตรายมากนะ ไหนๆเราลงมาข้างล่างได้แล้วอะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ครูก็จะเข้ามาถามว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่คะ
อืม ก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยก็โดนธรณีสูบสู่ขิตไปค่ะ โอเค แล้วเราก็แบบรู้สึกโล่งอกโล่งใจขึ้นมาบ้างนะคะว่าไปแล้วใช่ไหม ประมาณนั้น แต่ว่ากำซัดกำซ้อนจะสาว เธอยังไม่จบแค่นี้ ไปต่อไปนะคะ เราก็จะไปตามวงกลมที่เห็นนี้เลยนะ เพื่อไปที่ป้อมยามค่ะ ป้อมยามมันก็จะอยู่ตรงหน้ารั้วประตูโรงเรียนน่ะนะ ซึ่งโรงเรียน โอ้โห คืออึมครึมหนักมากค่ะ มันไม่ใช่สถานที่ที่น่าพิสมัยเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ที่ที่เธอจะมาเดินเล่นน่ะ อ่ามันก็เป็นสไตล์ map Roblox สยองขวัญนะนะคะ ยอมรับว่าเป็น map คนไทยที่ทำได้ดี map หนึ่งเลยอะ ส่วนตัวก็รู้สึกชอบนะ แต่ว่าถามว่าเล่นแล้วยังสะดุ้งอยู่บ้างไหมมีบ้าง เพราะบางครั้งเนี่ย ครูสมรศรีมาโดยไม่มีเสียงดนตรีก็มี รวมถึงพี่เบสด้วย อ่ะเจอ
วิ่งมาหน้าตั้งเชียวเจอครูสมรศรีละสิท่า
คุณพี่ยามแล้ว ซึ่งแน่นอนนะคะว่าแกก็
คุณรู้อะไร
สนทนากับเรา
คุณเล่าให้ฉันฟังได้ไหมคะ
อืมเกี่ยวกับเรื่องราวของครูสมรศรี
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
และที่แน่ๆนะคะ พี่ยามเนี่ยก็ไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรเรามากมายด้วยนะ
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หาผี
แกจะบอกปัดอย่างเดียวเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอดีตของครูสมรศรี เป็นภูมิหลังของแก เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เอาจริงๆก็น่าสงสารครูแกนะคะ เอ่อ แต่ด้วยความที่ว่าแกวนเวียนอยู่อย่างนี้อะนะ ลูกศิษย์ก็กลัว ไม่มีใครกล้าอยู่ในโรงเรียนหลังหกโมงเย็นเลยงับ น่ากลัวมาก
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีผีอีกมากมายในโรงเรียนนี้
เปิดประตูให้ฉันออกไปได้ไหมคะ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
ไม่อย่างนั้นพี่ยามของเราเนี่ยจะไม่บอกปัดนะคะในการที่จะช่วยเหลือเราอย่างเรื่อง
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
แล้วทำไม
ของ กุญแจ
คุณไม่ไปเอามันด้วยกันกับฉันล่ะ
อ่ะแน่นอนตึกพยอมทอง
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
พี่ยามเขาก็ไม่ยอมไปกับเรานะ
ก็ได้ค่ะ
อ่ะไม่ไปก็ไม่ไปค่ะ ฉันน่ะไปคนเดียวก็ได้
โชคดีล่ะ
คูคูใจใจอยู่แล้ว ไปจ้า เดี๋ยวฉันไปเอง ไม่ต้องมีใครไปด้วยก็ได้ ไปแบบสไตล์ introvert เลยค่ะ ขึ้นไปชั้นบนสุด บันไดมันก็จะเยอะหน่อยอะนะ ขึ้นไปหลายขั้นมาก แล้วก็ไปที่ห้องหมวดคณิตใช่ไหม ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากุญแจก็ฝากกันไปเป็นทอดๆนะคะ ฝากไว้ที่ห้องนาฏศิลป์ค่ะ อ่า ห้องนาฏศิลป์หรือห้องเวทีนั่นเองอะนะ อ้อย อะไรกันนี่ แล้วปรากฏว่าห้องเวทีก็บอกว่าเขาเนี่ยเอาไว้ที่ตึกวิทย์อีกใช่ไหม คือกุญแจของห้องเวทีอะอยู่ที่ตึกวิทย์ค่ะ ที่ห้องปฏิบัติการอะนะ
แล้วฉันยังต้องไปถึงวิอีกเหรอโอ๊ย
อ๋อไอ้ฉันก็ต้องไปตึกวิทย์อีก
บ้าตาย
ใครจะสู้ชีวิตเท่าฉันคงไม่มีอีกแล้ว ไปค่ะ เตรียมพร้อม รู้อยู่แล้วเนาะว่าตึกวิทย์มีอะไร ก็ลุ้นเอานะคะ บางครั้งพี่เบสก็ดุ บางครั้งพี่เบสก็ไม่ดุนะ แต่ถ้าไปกันเยอะๆอะพี่เบสจะค่อนข้างคลั่งว่ะ พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นอะ แต่ถ้าไปคนเดียวพี่เบสจะไม่ค่อยอะไรกับเราเท่าไหร่นะ
นี่มัน
นี่ไงพี่เบส เซฮายพี่เบสหน่อยค่ะ
ไม่
เอาจริงๆพี่เบสก็แอบหล่ออยู่นะ ใช่ไหม <laughs> พี่เบสที่เล่นบาส โอ้โห
ทำไม แกเบื่อฉันไหม
เนาะ ขนาดพี่เบสเป็นผีนะเนี่ย พี่เบสยังมีเขาความหล่ออยู่เลยค่ะ ไปค่ะ เจอพี่เบสแล้ว แล้วพี่เบสก็จะหายวับไปใช่ไหม เราก็ขึ้นไปเลย ไม่ต้องไปกลัว ดุ่มๆขึ้นไปเลยค่ะ ถ้าเจอเดี๋ยวก็เห็นเอง อ่า ห้องปฏิบัติการนะนะ มันน่าจะอยู่ชั้นสามมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ระหว่างนี้ก็สามารถเดินลัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีบันไดทั้งสองฝั่งเลยอะนะ หรือว่าไม่แน่ใจสามารถเปิดประตูห้องใดห้องหนึ่งที่เปิดได้เอาไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในห้องเนี่ยพี่เบสแกจะไม่เข้าไปนะ แกจะไม่เข้าตามเราไปอะ เอ่อ ถึงแม้มันจะไม่มียัน อย่างเช่นห้องเนี้ย เอาจริงๆพี่เบสอะ พี่ว่าง่ายกว่าครูสมรศรีนะ อ่ะเดี๋ยวท้าทายระบบนิดนึงเห็นไหม อ่ะเจอพี่เบสพอดีค่ะ ถ้าเราเดินแบบเนี้ยไม่ ไม่แบบไม่รีบไม่ดุ่มๆมานะ เราก็มีโอกาสที่จะเจอพี่เบสได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอย่างไวค่ะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อไปหยิบกุญแจครับผม เราจะต้องปล่อยให้พี่เบสอยู่คนเดียวต่อไปแล้วค่ะ อาจจะเหงาหน่อยนะคะพี่เบส แต่ว่าหนูอยู่เป็นเพื่อนพี่ไม่ได้จริงๆค่ะ หนูต้องรีบกลับแล้วค่ะ มันมืดมากแล้ว อ่ะ ห้องปฏิบัติการใช่ไหม อ่ะ อันนี้ค่ะ ห้องนี้แหละ เปิดเข้าไปเลยค่ะ กุญแจอยู่บนโต๊ะ พอหยิบเรียบร้อย พี่มีความรู้สึกว่าพี่เบสแกหายไปนะ เหมือนแกแบบไม่ได้เดินตามมาเลยนะ เออ ไม่รู้นะ ความรู้สึกอะ
กว่าจะออกมาได้
และแล้วเราก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ได้ยินเสียงเพลงของพี่เบสเลย อืม คือเพลงแกอาจจะแบบหมดม้วนน่ะ แล้วก็ไปตามวงกลมสีเหลืองแน่นอนค่ะ ไปที่ห้องนาฏศิลป์ห้องเวทีอะนะ พอเปิดเข้าไปปุ๊บ อืม เต็มเต็มครูนาฏศิลป์ อ่า แกก็จะชี้ไปที่กุญแจที่เราจะต้องหยิบนะคะ ซึ่งก็เป็นกุญแจห้องคณิต อ่า เอาจริงๆ แกใจดีอยู่นะ คือไม่ต้องไปกลัวแกนะ เพราะว่าเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองท้าทายระบบดูนะคะ เดี๋ยวหยิบกุญแจก่อนนะ นี่ สามารถไปลนน้ำมันพรายแกได้นะคะ แกก็แค่ชี้แบบนี้นะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> อ่ะ ไปที่ห้องหมวดคณิตค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเอากุญแจให้เรียบร้อยนะคะ กุญแจรั้วนั่นเอง ห้องแรกปะ อ่า ห้องนี้ค่ะ สู้ชีวิตหนักมาก เพราะว่าอภินิหารยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อเข้ามาในห้องหมวดคณิตแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับ นี่เลยครูชยานันท์สอนคณิตศาสตร์ ก็ไม่รู้ว่าแกสู่ขิตไปกี่ปีแล้วนะคะ เฮ้ย แค่มาเอากุญแจทำไมต้องสู้ขนาดนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ คือแบบว่า หนูมาเอากุญแจค่ะ
และแล้วเนี่ย ด้วยจิตวิญญาณของครูคณิตศาสตร์นะคะ ครูชยานันท์ก็เลยต้องการให้เราทำข้อสอบของเด็กดื้อก่อน ในฐานะที่หล่อนเนี่ยอยู่ในโรงเรียนจนเย็นจนค่ำขนาดนี้เนี่ย
ได้ค่ะ
เอาล่ะ ไม่อยากทำก็ต้องทำละค่ะครู ไอเรามันก็สู้ชีวิตซะด้วย ซึ่งครูชยานันท์นะคะ แคแกก็แบบค่อนข้างจะแคร์เราอะนะ ดูดิ คือแคร์หนักมากเลยอะ ใกล้ชิดติดขอบค่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ทำได้ ทำได้อยู่ แต่ว่าพี่จะเป็นคนที่คิดเลขแบบไม่ค่อยไวนะ เออ พี่เป็นสาย slow life ทุกอย่างพี่ slow life หมดเลย คือพี่ทำได้แต่ไม่เร็วค่ะ คนไหนคิดเลขเร็วก็ดีเหมือนกันนะ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งหุยโจทย์อย่างยากอะ บางครั้งมันยากนะ มันสุ่มมาคือยากเลยอะ อืม แต่อันนี้ก็ครั้งนี้ยังไม่ถือว่ายากมากอะนะ พอไหวอยู่พอไหว <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการให้กุญแจรูปแบบใหม่นะคะ ด้วยการนำออกมาจากปากเลยค่ะ โอ้โห แอลกอฮอล์ต้องเข้า สเปรย์แอลกอฮอล์ ต่อไปนะคะ เราก็ได้กุญแจมาแล้ว กลับไปที่ป้อมยามเลยค่ะ ป่านนี้พี่ยามคงจะรอเราอยู่
พี่ยามหนูได้กุญแจมาแล้ว มันเปิดยังไงอะคะ
ก็ปรากฏว่าพี่ยามค่ะ
พี่ยาม ไม่ ไม่นะ
พี่ยามก็ไม่ใช่คนเหมือนกันโอ้โหฉันอยู่ในโรงเรียนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ฉัน ต้องรีบออกไปจากที่นี่
ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่ทน ก็เลยต้องรีบไขกุญแจออกไปจากที่นี่อย่างไวเลย ในเมื่อเราได้กุญแจมาแล้วนี่ แบบนี้นะคะ เป็น อ่า บอกเล่าวลีนี้ได้อย่างชัดเจนเลย คือสู้ชีวิตแล้วแต่ชีวิตสู้กลับ
ฉันฉันบ้าแล้วใช่ไหม
ทั้งๆที่คิดว่ารอดแล้วนะ อ่ะ ยังไม่จบค่ะ ความรันทดยังไม่จบ ผีท่อ โอเค คือจะบอกว่าก่อนหน้าผีท่อมันบั๊กด้วยนะคะ ใครเข้าแบบเล่นคนเดียวอ่ะ มันจะค้างไปเลยนะตรงเนี้ย แต่คิดว่าเดี๋ยวเขาคงแก้นะคะ อันนี้คือพี่เข้าแบบห้าคนน่ะนะ มันก็เลยมาได้ แต่ว่ามันไม่เหลือสักคน เหลือพี่คนเดียวไง คือพี่ไม่ไหว บอกตรงตรงเลยคือว่าไอ้ตรงผีท่อเนี่ย พี่ยังเคลียร์ไม่จบนะคะ เคลียร์ไม่ได้ว่ะ มันมืดจัดมากเห็นไหม อันนี้คือให้เห็นคร่าวๆพอว่าเป็นแบบนี้คือมันมืดมาก แล้วก็ผีท่ออ่ะ มาแบบเร็วมากอ่ะ บางทีมาข้างหลังเลยอ่ะ พี่วนในท่อจนพี่เมา เมาเหมือนเมารถเลยนะทุกคน คือมันต้องช่วยกันอ่ะ ต้องไปกับน้องๆ เอฟ ซี อืม ดูจากสภาพนะ คือพี่อ่ะหมุนวาล์วได้ประมาณสามอันเองค่ะ แล้ววันนั้นอ่ะเล่นจนแบตหมดไปเองเลยนะ เล่นนานมาก คือถามว่าคนเดียวไหวไหม ได้อยู่แต่ต้องเคลียร์นานนะคะ ดังนั้นส่วนเนี้ยถ้าอยากจะเคลียร์ได้คือเอาไว้ คงต้องรอไปกับน้อง เอฟ ซี อะนะ ช่วยๆกันหมุนวาล์วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตเนี่ยมันจะมี part สองมาด้วยหรือเปล่า อ่ะนั่นไงคือผีท่อนั่นเองนะคะ นั่นคือตัวมันนะนะ เดี๋ยวจะได้เห็นเต็มๆตอนท้ายคลิปนะคะ ซึ่งขอบคุณทุกคนมากๆที่ support พี่แตงกวาค่ะ ใครอยากจะมาเล่น Roblox ด้วยกันก็ฝากติดตามช่องน้อยๆช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้คลิป YouTube เกิดยากมาก แต่ถ้าเราช่วยๆกันความฝันก็อาจจะเป็นจริง กดไลค์กดแชร์ดูคลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้พี่ผ่านกฎ เบื้องต้นต้องผ่านกฎก่อน โอเคค่ะ นี่ล่ะ